เตือนภัยมิจฉาชีพออนไลน์ระบาดส่งสลิปปลอมให้ฉันโสโดนมาสดสดร้อนๆเลยจ้ะ ฉันจะให้จุดสังเกต 5 ข้อของมิจฉาชีพออนไลน์ ข้อแรกนี่เขาจะทำทีอยากซื้อสินค้าของเรา หลับหูหลับตาอยากซื้อโดยที่บ่ได้อยากอ่านรายละเอียดหลายนะข้อ 2 นี่พร้อมจ่ายทันทีแบบสายเปย์น่ะ ready to pay without hesitation
Ready to pay without hesitation.
สำเนียงบ่ได้เลย 3 นี่ อยากซื้อทุกอย่างที่เรามี คำนวณเงินให้พร้อมแล้วก็โอนมาเลย จากนั้นจะส่งสลิปปลอมให้ทันที แล้วเปลี่ยนใจบ่เอาแล้ว ขอเงินคืนทันทีค่ะ ประเด็นคือฉันยังบ่ได้เช็คเงินเข้าออกบัญชีเลยค่ะ I forgot to verify when the scammer sent me the fake receipt. ลืมเช็คเงินเข้าออกสู่เลยได้สลิปปลอมมาเลย มันตี 4เนาะ เพิ่งมาถึงอังกฤษเราก็ยัง jet lag งงๆ นอนบ่เป็นเวลาสับสนมากแม่ ข้อ 5 นี่ชัดเลย เขาจะใช้ภาษาขู่บังคับทำให้เรากลัว ให้เรารีบโอนเงินให้เขาคืนน่ะ เครื่องมือที่มิจฉาชีพจะใช้ เขาจะเข้ามาทุกรูปแบบ ทั้งส่งข้อความส่ง inbox มา ถ้าเข้ามาในรูปแบบส่งข้อความหาใน inbox เหมือนฉันนะ จะมีแบบใช้โปรไฟล์ปลอม สร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ สังเกตง่ายๆ คือเขาจะบ่ค่อยมียอดไลค์ยอดคอมเมนต์ของเพื่อนๆเท่าใด แล้วก็ยังจะมีแบบที่ใช้โปรไฟล์ที่มีเพื่อนเยอะ มีคนติดตามเยอะๆ โดยที่เจ้าของโปรไฟล์อาจสิยังบ่รู้ หรืออาจสิรู้แล้วว่าถูกแฮ็กไปแล้วทำให้มิจฉาชีพเอาโปรไฟล์นี้ไปใช้ทำมาหากินหลอกลวงชาวบ้าน และช่วงเวลาที่เราจะเสียตังค์ได้ง่ายที่สุดให้มิจฉาชีพนะจ๊ะ คือช่วงที่เราบ่มีสติเลย ฉันนี่ตอนง่วงนอนมากๆเลยตี 4น่ะ เขาส่งข้อความมาโวยวายใช้ภาษาแบบว่าขู่ให้เรากลัว แต่ฉันก็รีเช็คชื่อกับเขานะ เพราะว่าชื่อที่เขาโอนมากับชื่อที่เขาจะให้เรานี่โอนไปคืนนี่คนละชื่อค่ะ ถามเขากลับไปทันทีจะให้โอนชื่อนี้ใช่ไหมคะ เขาตอบฉันด้วยข้อความที่บ่ได้เป็นมิตรอีหยังเลย ก็แสดงว่าเข้าไปแล้ว แต่ไม่ยอมโอนใช่ไหม ในใจตอนนั้นนะคิดนะโวยวายเฮ็ดหยังก็เลยรีบโอนไปตัดความรำคาญอะดังนั้นต้องมีสตินะคะ เช็คยอดเงินเข้าออกก่อนเสมอ แล้วที่สำคัญนะ ถ้าคุณบ่มีสติ คุณมึนเมาหรือว่าคุณง่วงนอนนี่ อยู่ห่างจากมือถือซะสัวคราวนี้ฉันจะให้วิธีรับมือกับมิจฉาชีพสำคัญสุดคือต้องมีสติทุกครั้ง อย่าเพิ่งตกใจบ่งั้นคุณจะพลาดท่าเสียทีเสียเงินให้มิจฉาชีพทันที 2 คือเช็คยอดเงินเข้าออกในแอปของธนาคารที่เราใช้ทุกครั้ง ถ้าไม่มียอดเงินเข้าออกบล็อกเขาได้เลยนะคะ มิจฉาชีพสู่ 3 นี่ เปิดแจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวของเงินในบัญชีเรา จะได้รู้ทันทีว่ามีเงินเข้าเงินออกจักบาท ข้อ 4 ที่ฉันพลาดอีหลี แล้วก็จะบ่มีทางพลาดอีกเลยนี่ คือการสังเกตความละเอียดของทั้งตัวเลขและตัวหนังสือ ชื่อนามสกุลต้องชัดนะคะ ไม่เบลอนะคะ ข้อสุดท้ายนี่ อัปเดตกลโกงของมิจฉาชีพในรูปแบบใหม่ๆ สม่ำเสมอนะคะ คุณพลาดบ่ได้อีหลี ฉันบอกเลยมุกใหม่ๆ นี่เขามีมาให้เราตลอด แนะนำเลยกดติดตาม TikTok SCB Thailand ไว้เลย เขามีการอัปเดตวิธีการใหม่ๆ ของมิจฉาชีพให้เรื่อยๆ ความรู้เงินเงินทองทองที่สำคัญนี่ก็มีมาให้นะ ฉันจะมาแจ้งข่าวหมู่สูอีก ถ้ามันมีกลโกงใหม่ๆ แต่หมู่สูเคยโดนเหมือนฉันบ่ตี 4 นี่ อยากจะพิมพ์ข้อความด่านะ แต่ฉันเป็นคนเรียบร้อยมากเลยเนี่ย